สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะมารับชม มาฟังคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะคะ ก่อนจะมารับชม มาชมงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว เลขที่ออก 026874 นะคะ จะเข้า 8 นะคะ เข้าเด่น 8 นะคะ แต่แอดจับคู่ให้ไม่ถูกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาตามชมงวดต่อไปนะคะ แอดจะให้เด่น 7 ขออภัยค่ะ งวดต่อไปหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 29 เดือน 11 2564 นะคะ สายด่วนนะคะ แอดให้เด่น 7 นะคะ งวดนี้วิ่ง 2 วิ่ง 4 ไปกลับทุกครั้งนะคะ 7 แอดก็จับคู่ให้เป็น 74 70 71 73 นะคะ สำหรับ 2 แอดจับให้ 23 29 24 25 นะคะ สำหรับ 4 ก็จะให้ 43 47 48 49 นะคะ สำหรับเบิ้ลก็จะให้ 44 55 11 นะคะ สำหรับ3ตัวชุด3ตัวนะคะ ก็จะให้743 229 347นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ สุดท้ายนี้ ถ้า FC ชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดนำเสนอตัวเลขเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชม มีแต่ความโชคดี รวยๆปังๆนะคะ รักษาสุขภาพ ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ